เปิดโผละครปี หกเจ็ด ช่อง สาม มัดรวมไม้เด็ดเตรียมกระชากเรตติ้งรัวๆค่ะ ล่าสุดช่องวิกสามพระรามสี่ได้เปิดโผละครใหม่แกะกล่องในช่วงปี หกเจ็ด บอกเลยว่ามีแต่เรื่องน่าดู แค่เห็นภาพก็รู้เลยว่าต้องสนุกแน่นอนค่ะ เพราะมีแต่พระนางตัวท็อปและพระนางใหม่แกะกล่องประเดิมด้วย เรื่องเด็ดขาดของปลายปีนี้ละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ พรหมลิขิตภาคต่อของละครรักโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์บุพเพสันนิวาสที่นำแสดงโดยโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ของผู้จัดอรุโนชา ภานุพันธ์ ฝีมือการกำกับของสรัสวดี วงสมเพชรค่ะ และในละครเด็ดสำหรับปี หกเจ็ด เริ่มต้นด้วยกัน ละครชุดฟอร์มยักษ์ภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ สู่ความประทับใจครั้งใหม่กับเรื่องดวงใจเทวพรหม เรื่องราวความรักของเหล่าห้าสิงห์แห่งวังจุฑาเทพรุ่นลูก ผู้ซึ่งโชคชะตาลิขิตเอาไว้ให้พวกเขานั้นได้พบกับสาวผู้มีสายเลือดเทวพรหมและสานต่อคำสัญญาที่ไม่สมหวังจากรุ่นก่อน มีทั้งหมด ห้า เรื่อง เริ่มที่ละออจันทร์ที่นำแสดงโดยกราฟคณาวุฒิจีนายีนา ผู้กำกับของธนากรโปสายานนท์ค่ะ ซึ่งต่อด้วยเรื่องขวัญฤทัยที่นำแสดงโดยไม้ปณิธาน ยดานรินยา ตามด้วยดวงใจพิสุทธิ์พร้อมแสดงโดยเทศไมรอน คู่กับอุ้มอิสยา พร้อมกับจ๊อบทัชพลและลิงหลิงสิริรัตน์ค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งพรชีวันที่นำแสดงโดยพระเอกก้าวนพเก้า คู่กับนางเอกพีพีปูนปรีดี พร้อมด้วยเซนสุภพงษ์และคริมมี่พลอยประพัฒน์ค่ะ ของผู้จัดและกำกับโดยสมจริงศรีสุภาพ